สวัสดีค่ะพี่น้อง FC มื้อนี้มาพ้อกันกับเช้าวันจันทร์ที่ 19 เดือนกรกฎาคม 2564 เนาะค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามาชมทางช่องของคนบ้านนา64 ชาแนลเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาเนี่ยเด้อค่ะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งติดตามเด้อค่ะ เพื่อสิได้ชมคลิปใหม่ๆกับทางช่องของเฮา มื้อนี้ทางช่องของเฮาก็สิมาเป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยฮานอยคือเก่าล่ะค่ะ สำหรับฮานอยของเฮามื้อวานนี้ก็เข้าอยู่เนาะค่ะ พี่น้อง FC เฮาเข้ามาเบิ่งกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังเด้อค่ะ ทางช่องของเฮาก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ สำหรับเลขของเฮามันก็มีมื้อเข้ามื้อหลุดเป็นธรรมดาค่ะ มื้อวานนี้เลขฮานอยของเฮาก็เข้าเนาะค่ะ พิเศษเฮาให้ไว้ 8 กับ 4 เนาะค่ะ เลขมันก็ออกอยู่ที่ 896 ก็ถือว่าเลขวิ่งเฮาเข้าเนาะค่ะ เข้าตัวรองเนาะค่ะ พิเศษมื้อวานนี้ ปกติเฮาให้ไว้ 6 กับ 2 ค่ะ เฮาให้ไว้ 6 กับ 2 ฮานอยก็มาออก 67 ก็เข้าเทิงวิ่งเทิงเจาะเนาะค่ะ เข้าตัวรองเทิงวิ่งเทิงเจาะเนาะค่ะ มื้อวานนี้ปกติ VIP เฮาให้ไว้ 3 กับ 6 VIP ก็ออก 302 เนาะค่ะ ก็เข้าเลขวิ่ง เข้าตัวรองเนาะค่ะ มื้อวานนี้ เข้าตัวรองทั้งสามน้อย แล้วก็เข้าเจาะพร้อมเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาสิมีตัวใดเด่นๆเด็ดๆ กะมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อค่ะ ว่าเลข VIP ปกติ พิเศษ เฮาสิมีตัวใด กะมาเบิ่งมาชมนำกันค่ะ นี่แหละค่ะคือแนวทางของฮานอยของเฮามื้อนี้ พิเศษวิ่งเด่นก็สิมี7กับ3เนาะค่ะ ที่ขีดเส้นไว้ก็คือตัวเด่นเนาะค่ะ สองตัวก็สิมี9 7 5 7 1 3 3 4ปกติวิ่งเด่นก็สิมี3กับ8สองตัวก็สิมี80 86 35 36 VIP วิ่งเด่นก็สิมี2กับ8เนาะค่ะ สองตัวก็สิมี24 26 86 85นี่ล่ะค่ะคือฮานอยของเฮามื้อนี้ สำหรับเบอร์โทรของแอดก็อยู่ทางใต้คลิปนี่เด้อค่ะ พี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ฮานอยของเฮามื้อนี้ แคปหน้าจอไว้ กะ เล่นเฮาก็เล่นแบบมีสติเด้อค่ะ เล่นแบบมีสติเล่นพอได้ เบิ่งพอได้ฟังพอได้ม่วนเนาะค่ะตัวละบาท2บาท ในยุค โควิดจังซี่เฮาออกไปไสมาไสบ่ได้ เฮาก็มา ลองเล่นฮานอยเบิ่งเนาะค่ะ ตัวละบาท2บาท บ่ถืกก็บ่เป็นทุกข์ถืกก็พอได้ใช้ ไปมื้อนึงเนาะค่ะ ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเอาไว้มื้ออื่น เฮาจังค่อยมาพ้อกันใหม่ บ่ลืม บอกพี่น้อง FC ว่ามื้อนี้ลาวเฮาก็สิออกเนาะค่ะ เลขลาวเฮาก็สิออก ทางช่องเฮาก็ ให้ลาวไว้เด้อค่ะ เขามาเบิ่งเขามาติดตามเด้อค่ะลาว มื้อวันพฤหัสนั่นก็ ถูกเต็มๆเด้อค่ะลาวเฮา เขาเทิงเลขเด่นเลขเจาะ สำหรับลาววางวันพฤหัส มื้อนี้วันจันทร์ก็มาตามกันต่อเด้อค่ะทางช่อง ของเฮาก็ลงไว้ให้พี่น้อง FC เฮาเบิ่งแล้วค่ะ เข้าไปเบิ่งเด้อค่ะว่าเลขลาวของเฮามื้อนี้สิมีหยัง แหน่ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮามาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ